สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมสุภาพชายบุตรจันทร์นะครับเจ้าของไร่องุ่นคุณหวานวันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกท่านผู้ชม แฟนๆคนที่ชอบปลูกองุ่นอีกแล้วนะฮะต้องบอกว่าอีกแล้วเพราะว่ามีข่าวดีมาบอกกันแบบสม่ำเสมอนะครับ คือปัจจุบันนี้นะครับการปลูกองุ่นเนี่ย อาจจะไม่ต้องใช้เวลาถึงหนึ่งปี ถึงจะมีลูกนะ ต้องบอกแบบนี้อาจจะใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งปีกว่าองุ่นนี้จะมีลูกเพราะอะไรว่าเพราะอะไรครับก็เพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไป และก็คนคนผู้ปลูกก็พัฒนาวิธีการอ่าเขาเรียกว่าเพาะพันธุ์สายพันธุ์เนี่ย นะครับอย่างต่อเนื่อง นะครับเรื่อยมา ผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยนะครับมาชม วิธีการเพาะสายพันธุ์องุ่น ของผมนะครับซึ่งทำไว้ เป็นการเขาเรียกว่าเลี้ยงให้ตามันแตกออกมาเขาเรียกว่าเลี้ยงตาแตกออกมา ใช่ไหมครับ องุ่นที่ท่านผู้ชมเนี่ยกำลังดูอยู่นะครับเดี๋ยวช่างภาพลุกขึ้นก็ได้ให้ดูหลังๆก็ได้นะครับ นะครับนี่คือ การเพาะแบบให้มันแตกตาออกมา ทั้งหมดนี้ นะครับผมทำไว้ เพื่อ เกษตรกรผู้ปลูกองุ่นโดยเฉพาะ โดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีหลายท่านเกิดความกังวลใจว่า เวลาเอาไปปลูกเนี่ยนะครับ แบบที่ตา คือตาองุ่นป่าเนี่ยนะครับกิ่งองุ่นป่า ติดตาและตามันไม่แตก มันก็จะมีปัญหาซึ่ง แบบนั้นน่ะเขาเรียกว่าแบบตุ้มเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องปกติ มีโอกาสแตก และก็มีโอกาสไม่แตกตาก็เหมือนกัน แต่ วันนี้ผมจะเอาเฉพาะที่แตกตาเนี่ยมาฝาก แฟนๆรายการของผม คือผมเนี่ยนะครับเลี้ยงตาเนี่ยแตกมาแล้ว นะฮะทั้งหมดเลยนะแตกมาแล้ว ไม่ต้องกังวลว่าเอาไปปลูกแล้วตาจะไม่แตกหรือตาบอด นะครับ องุ่นทั้งหมดนี้เป็นองุ่นที่ พันธุ์จากต่างประเทศทั้งนั้น นะครับมาจาก เขาเรียกว่าพันธุ์นอกทั้งนั้นเลย สิบสองพัน สิบสองสายพันธุ์นะครับที่เห็นข้างหลังนี้นะครับ มีพันธุ์อะไรบ้างเดี๋ยวผมจะบอกให้ดูนะครับเอาช่างภาพก็อาจจะสูงๆก็ได้นะครับ มี ไบโคนัว ไบโคนัวเนี่ยมาจากคาซัคสถานอยู่ที่นี่นะครับ มีวีเลส วีเลสก็มาจากคาซัคสถานสองประเทศนี้อยู่ที่เอเชียกลางนะครับแต่ว่าพันธุ์เนี่ยมาถึงบ้านเรา มาถึงไร่องุ่นคุณหวานเรียบร้อยนะครับ Lily of the Valley อันนี้ก็สีเขียวนะครับสีเหลืองๆเวลาสุกเนี่ยสีเหลืองทองทองลูกใหญ่ไร้เมล็ดอันนี้ก็อร่อยมากนะครับ Manicure Finger อันนี้ก็สีแดงนะครับอยู่ที่นี่ นะครับแล้วก็ Big Perret Big Perret ก็จะมีสีเหลืองทองกลิ่นหอมท่านผู้ชมฮะ นิ้วมือแม่มด อันนี้ก็อยู่ที่นี่นะครับนิ้วมือแม่มดเนี่ยนะลูกยาวๆนะครับ แล้วก็ อะไรเนี่ยดังซุปเปอร์สวีท ซุปเปอร์สวีทนี่ก็ลูกก็สีดำลูกใหญ่อร่อยนะครับทิมสัน สีเขียวๆทิมสันนะครับสีเขียวๆแล้วก็ชินาโนะอันนี้มาจากญี่ปุ่น นะครับแล้วก็ครีมสัน มาจากอิสราเอลท่านผู้ชมฮะรวมทั้งชัยมัดแคทหรือชัยมัดแคทโตะอันนี้มาจากญี่ปุ่น สิบสอง สายพันธุ์ผมทำมานะครับเพื่อท่านผู้ชมนะฮะทีนี้อ้าวมาดู วิธีการที่ผมทำนะนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยมันจะมีสองแบบ มีสองแบบหนึ่งการติดตาข้าง และการเสียบยอด นะครับการติดตาข้างและการเสียบยอด เอาแบบติดตาข้างก่อน นี่แบบติดตาข้างก่อนนะครับติดตาข้างแบบนี้ นะฮะติดตาข้างเนี่ยเราก็จะเอา กิ่งองุ่นป่าที่มันแก่แล้วนะครับแก่แล้วตัดมาแล้วก็เอาตาเอาตาไปติดตาข้างเข้าไป นะครับติดตาข้างเข้าไปอันนี้แตกแล้ว แตกออกมาแล้วนะครับนี่อันนี้พันธุ์อะไรนะครับเนี่ย พันธุ์ชัยมัดป่ะ นี่พันธุ์ชัยมัดนะครับชัยมัดแคตโตนะฮะเนี่ยแตกมาแล้ว ท่านเอาไปปลูกได้เลยเพราะว่าตาเนี่ยแตกมาแล้วใช่ไหมฮะ อันนี้คือการติดตาข้างอีกแบบหนึ่ง การเสียบยอด การเสียบยอดนี่เลย นี่การเสียบยอดนะครับการเสียบยอดเนี่ยนะครับก็คือว่า กิ่งองุ่นป่าเนี่ยแม้ว่าจะเป็นกิ่งที่ยังไม่แก่ ยังไม่แก่นะ เราสามารถเอาตาขององุ่นเนี่ยมาเสียบยอดได้ แตกได้เลยแตกไวมาก นี่แหละครับท่านผู้ชมฮะนี่ฮะเห็นไหมครับแตกยอดมาแตกยอดมาเอาไปปลูกได้เลยนะครับเอาไปปลูกได้เลยอย่างที่ผมบอกว่าในยุคสมัยนี้นะครับยุคสมัยนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป วิชาการนะครับเนี่ยเรื่องของการผลิตเขาเรียกว่าเพาะพันธุ์สายพันธุ์องุ่นเนี่ยมันก็พัฒนานะครับไปตามยุคตามสมัย ไม่ต้องรอถึงหนึ่งปีหรือเก้าเดือนที่จะมีลูกนะครับ เร็วกว่านั้นนะครับห้าเดือนเนี่ยสามารถมีลูกได้ในบางสายพันธุ์นะต้องบอกว่าบางสายพันธุ์เช่นไบโคนัว เช่นลิลลี่หรือไม่ก็ วีเลสนี่แหละครับเนี่ยห้าเดือนเท่านั้นมีลูกได้แล้วออกลูกออกลูกเร็วมากนะครับมีข่าวดีมาบอกทีนี้ท่านผู้ชมฮะ การที่เราจะเอาสายพันธุ์พวกนี้นะครับเนี่ยไปปลูกเนี่ยนะ มันก็มีหลายแบบ แต่ว่าการเพาะพันธุ์แบบแตกตาแบบนี้เหมาะสำหรับ เกษตรกรที่ปลูกเนี่ยจำนวนมาก ปลูกในพื้นที่จำนวนมาก นะครับในเชิงธุรกิจ หนึ่งปลูกง่ายโตไว นะครับได้ผลผลิตเอาไปจำหน่ายนะครับได้เร็ว นะครับสองก็คือว่า ไม่ต้องรอไม่ต้องรอถึงเก้าเดือนหรือหนึ่งปีเหมือนสมัยก่อน สามารถออกลูกได้นะครับและก็ที่สำคัญท่านผู้ชมฮะ ที่สำคัญเลยเนี่ยผมการันตี ในฐานะที่เป็นคนที่ปลูกองุ่นมานะครับสิบกว่าปีการันตีว่าการเพาะพันธุ์แบบ ติดตาข้างและเสียบยอดแบบนี้นะครับ ให้ผลผลิต เร็ว และก็ให้ผลผลิตเนี่ยสูง เหมาะสำหรับในเชิงธุรกิจ นี่นะครับมีข่าวดีมาบอก เพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมครับที่ท่านมีความประสงค์อยากจะปลูกองุ่น นะครับไม่ต้องลังเล นะครับติดต่อมาที่ inbox inbox ของเพจไร่องุ่นคุณหวาน พิมพ์เข้ามานะครับประสงค์อยากจะได้พันธุ์ไหนทั้งหมด สิบสองสายพันธุ์ นะครับเนี่ยสิบสองสายพันธุ์ นี่นะฮะ ที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับ ราคาไม่แพงนะครับเพราะว่าผมต้องการที่จะให้ท่านผู้ชมนะครับซึ่งเป็นแฟนๆที่อยากจะปลูกองุ่นนะครับอย่าลืมนะครับองุ่นเนี่ยเป็นผลไม้มาจากต่างประเทศเป็นผลไม้นางกวักนะครับใครคิดก่อน นะครับทำก่อน ปลูกก่อน นะครับก็ได้ผลผลิตก่อนท่านผู้ชมฮะวันนี้นะครับผมเอาข่าวดีมาฝากท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมนะครับรีบตัดสินใจและก็ติดต่อเข้ามาผ่านทาง inbox ของแฟนเพจไร่องุ่นคุณหวานเท่านั้นนะครับวันนี้ผมฝากข่าวดีไว้นะครับถ้าหากว่าท่านถูกใจในคลิปนี้ ท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe นะครับเพื่อที่จะให้ คนที่ติดตามนะครับที่อื่นๆเนี่ยได้ติดตามชมกันนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วันนี้สุภาพชายเจ้าของไร่องุ่นคุณหวานนะครับมาบอกข่าวดีแล้วก็เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ